วันนี้ก็มาพบกับหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้ก็มาถึงคิวของท่านที่เกิดราศีพิจิกนะครับคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ หมอจะมาทำนายดวงความรัก สำหรับระยะเวลา 3 เดือนนะครับคือ เมษาพฤษภาและมิถุนา 2566 นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าดวงความรักของท่าน 3 เดือน เป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาอธิษฐานไปพร้อมกันนะครับ ท่านที่เกิดราศีพิจิกนะครับคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ ดวงความรักของท่าน เป็นอย่างไรขอให้ไพ่ช่วยทำนายนะครับว่าถ้าดวงความรักของท่านดีนะครับระยะเวลา 3 เดือนคือเมษาพฤษภามิถุนา 2566 ขอให้ไพ่ออกมาดีนะครับ เดี๋ยวหมอจะเป็นตัวแทนให้กับท่านที่เกิดราศีพิจิกนะครับในการเสี่ยงทายหยิบไพ่ขึ้นมา 10 ใบนะครับ สำหรับใบที่1นะครับ ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6ใบที่7ใบที่8ใบที่9ใบที่10นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมกันนะครับว่าดวงความรักของท่าน 3 เดือนนะครับเมษาพฤษภามิถุนา 2566 เป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> สำหรับใบแรกนะครับ ขึ้นไพ่5ถ้วยนะครับไพ่5ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ออกในเซนส์ของความอกหักผิดหวังนะครับความไม่ประสบความสำเร็จในความรักนะครับหรือว่าเป็นไพ่ของการที่ว่ายังลืมอดีตไม่ได้นะครับ ยังยึดติดอยู่กับอดีตที่เคยผิดหวังที่เคยเสียใจนะครับยังไม่สามารถก้าวข้ามไปได้นะครับสำหรับ3เดือนนี้เมษาพฤษภามิถุนาสำหรับบางท่านนะครับ ส่วนใบที่2นะครับ ท่านได้ไพ่ ไฮโรแฟนนะครับท่านได้ไพ่ The Hierophant ท่านได้พระสังฆราชนะครับ ไพ่พระสังฆราชเนี่ยจะเป็นไพ่ที่ สื่อถึง ความมีสติปัญญานะครับความ เฉลียวฉลาดการเป็นที่ปรึกษานะครับองค์ความรู้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นไพ่คุ้มครองโชคชะตานะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ย จะนำมาซึ่ง สติปัญญานะครับจะมา คอยเตือนสติท่านได้นะครับ แต่ไพ่ใบนี้จะไม่เด่นเรื่องความรักนะครับ เพราะว่าท่านเป็นพระนะครับ ไพ่3ถ้วยนะครับไพ่ อนาคตอันใกล้เนี่ยขึ้นไพ่3ถ้วยนะครับ ไพ่3ถ้วยนี่เป็นไพ่ที่โดดเด่นมากในเรื่องความรักนะครับ เป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองนะครับความรักที่สามารถพัฒนาไปถึงการแต่งงานได้เลยนะครับเป็นไพ่ที่โดดเด่นในเรื่องความรักนะครับ ท่านอาจจะได้ไปร่วมงานเลี้ยงฉลองเฉลิมฉลองนะครับ ท่านอาจจะได้เจอความรักที่ดีนะครับ ไพ่ King of Pentacles นะครับหมายเลข4เนี่ยไพ่ราชาเหรียญนะครับเป็นไพ่ที่ เป็น คนเก่งคนมีความสามารถนะครับเป็นราชาเหรียญเนี่ยเป็นนักธุรกิจใหญ่นะครับเป็นผู้บริหารธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ มีเงินเยอะเป็นเศรษฐีนะครับเป็น คนมีอันจะกินนะครับ มีเงินทองเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนไพ่หมายเลข ใบที่5นะครับท่านได้ไพ่4ถ้วยนะครับไพ่4ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่แสดงถึงความ ไม่ค่อยพึงพอใจในชีวิตนะครับคือ เหมือนกับท่านเป็นคนที่ ลังเลนะครับคิดมาก ค่อนข้างจะออกแนวชู้จี้จุกจิกนิดหนึ่งนะครับคือเลือกนะครับเป็นคนช่างเลือกนะครับแต่พอ มันมีสำนวนนะครับอันนี้ไว้ ก็คือว่า สำนวนในเรื่องความรักก็บอกว่าเลือกมากมักได้กากนะครับ ก็ลองดูนะครับว่า ไพ่ใบนี้บอกว่าท่านเป็นคนเลือกมากนะครับ เป็นคนที่แบบ ถ้วยที่มีอยู่3ใบอยู่ตรงหน้าแต่ท่านก็ยังฝันยังจินตนาการถึงถ้วยที่ยังมาไม่ถึงนะครับที่ยังเป็นความฝันอยู่นะครับคือ ไม่ค่อยพึงพอใจกับสิ่งที่มีนะครับแต่ยังฝันถึงสิ่งที่ ยังไม่มีนะครับ คือ ไม่เคยพึงพอใจกับ สิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับ อาจจะตำหนิสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ด้วยเหตุผลสารพัดนะครับแล้วก็ไปชื่นชมสิ่งที่ ยังไม่มาเป็น ของท่านนะครับ ไพ่ใบที่6นะครับท่านได้ไพ่ Queen of Wands ท่านได้ไพ่ราชินีไม้เท้านะครับไพ่นี้เป็นไพ่ที่โดดเด่นเรื่องงานมากๆนะครับเป็นไพ่ของ working woman นะครับเป็นไพ่ของคนที่มี ความสามารถในการบริหารจัดการนะครับไม่ว่างานภายนอกงาน ในบ้านนะครับงานนอกบ้านงานธุรกิจนะครับ เป็นคนที่เก่งนะครับมี work มีไหวพริบปฏิภาณนะครับเก่งมีความสามารถ ไพ่ตำแหน่ง ที่7นะครับท่านได้ไพ่7ไม้เท้านะครับไพ่ต่อสู้แข่งขันนะครับแต่ว่าเป็นการต่อสู้ที่ท่านได้เปรียบนะครับถ้าท่าน ต่อสู้ท่านพยายามนะครับท่านก็จะประสบความสำเร็จนะครับไพ่ใบนี้นะครับสำหรับบางท่าน ไพ่ หมายเลข10นะครับ ไพ่ใบที่8นะครับท่านได้ไพ่10ดาบนะครับไพ่10ดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่ เป็นไพ่สภาพแวดล้อมนะครับเป็นไพ่ที่สื่อถึงความอกหักผิดหวังความรักนะครับความล้มเหลวในความรักนะครับความเจ็บปวดความ ทุกข์ทรมานนะครับ การเลิกลา หย่าร้างนะครับ ส่วนใบที่8นะครับท่านได้ไพ่ The World นะครับท่านได้ไพ่โลกนะครับไพ่ของความ สุขความอิสระนะครับการเดินทางไปต่างประเทศนะครับต่างถิ่นต่างแดนนะครับไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ใบสุดท้ายของชุด Major Arcana นะครับเป็นไพ่ที่ว่าท่านสามารถที่จะปลงที่จะเข้าใจชีวิตนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนเข้าใจชีวิตนะครับ ความรักที่ไม่จำเป็นต้องแต่งงานก็ได้นะครับแต่เป็นความรักที่ดีที่เข้าใจกันนะครับ ไม่ยึดติดพิธีการนะครับ แต่เป็นความรักที่ดีนะครับ เป็นไพ่ความสมหวังในความรักใบหนึ่งนะครับ ใบสุดท้ายนะครับท่านได้ไพ่เก้าไม้เท้านะครับไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานนะครับ คือ ท่าน งานของท่านมีปัญหามีอุปสรรค ให้ท่านแก้ไขนะครับจน ท่านต้องมีผ้าพันศีรษะก็คือสื่อถึงว่าท่านเจ็บมาเยอะนะครับ ท่านต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมาค่อนข้างเยอะ สำหรับไพ่ความรัก3เดือนนะครับเมษาพฤษภามิถุนา256ของท่านที่เกิดราศีพิจิกนะครับหมอจะ แยกเป็น2ส่วนนะครับสำหรับคนโสดเนี่ยบางท่านเนี่ยหมอมองว่าท่านน่าจะมีการ อกหักมีการผิดหวังความรักมานะครับ ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าไพ่ออกในแนวของ ไพ่ ออกในแนวของความ ผิดหวังความ ล้มเหลวนะครับในเรื่องของความรักนะครับหรือว่าบางท่านก็แบบมีความรักหรือได้ความรักที่ไม่ตรงกับใจของท่านนะครับ ทำให้ท่าน ไม่มีความสุขนะครับท่านมีความลังเลสงสัยนะครับท่านไม่แน่ใจนะครับอนาคตของท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดบางท่านนะครับ สำหรับท่านที่เกิด ราศีพิจิกนะครับ บางท่านเนี่ยท่านยังทำใจกับความผิดหวังล้มเหลวในอดีตในเรื่องของความรักนะครับอกหักผิดหวังความรักในอดีตเนี่ยท่านบางท่านยังทำใจไม่ได้นะครับยังไม่สามารถตัดใจได้นะครับ แล้วก็มันทำให้เกิดความลังเลสงสัยในเรื่องความรักนะครับความไม่มั่นใจนะครับว่า จะเดินต่ออย่างไรในเรื่องของความรักนะครับแต่ว่าไพ่ที่ขึ้นมาประกบท่านนะครับ คือเป็นไพ่ของพระสังฆราชนะครับ ไพ่พระสังฆราชก็เป็นการ บอกว่า บางท่านเนี่ยได้ หลังจากที่เจอความผิดหวังความรักนะครับก็ท่านก็ไปศึกษาธรรมะไป พบครูบาอาจารย์นะครับได้ครูบาอาจารย์ที่ดีนะครับได้ที่ปรึกษาที่ดีนะครับคอยช่วยเหลือชี้แนะคอยเป็นขวัญเป็นกำลังใจนะครับคอยให้กำลังใจคอยเป็นที่พึ่งให้กับท่านนะครับบางท่านนะครับบางท่านเนี่ย อาจจะได้เข้าวัดเข้าวานะครับบางท่านอาจจะถึงขั้นไปบวชเลยนะครับบางท่านเนี่ย แต่บางท่านก็อาจจะได้ เป็นโอกาสในการศึกษาธรรมะนะครับใน3เดือนนี้นะครับเพื่อเรียนรู้ความผิดหวัง บางท่านคงไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม ท่านถึงต้องอกหักผิดหวังในความรักนะครับทำไมท่านจะต้อง เป็นอย่างนี้นะครับบางท่านก็เลยมีโอกาสได้เข้าวัดเข้าวานะครับได้ฟังเทศน์ฟังธรรมได้ศึกษาตำรับตำราเกี่ยวกับ ธรรมะนะครับ ได้เรียนรู้ได้สัมผัสกับครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ในใจลึกๆนะครับ ของท่านที่เกิดราศีพิจิกนะครับท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยในใจลึกๆของท่านเนี่ย ท่านเริ่มปลงนะครับเริ่มที่จะปลงเริ่มที่จะ ยอมรับสภาพได้นะครับ เริ่มที่จะ ทำใจได้นะครับคือยอมรับความเจ็บปวดได้ใน3เดือนนี้นะครับ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านอาจจะรู้สึกไม่ถูกใจนะครับ ไม่ถูกใจรู้สึกไม่ลังเลสงสัยนะครับแต่ใจลึกๆของท่านเนี่ยท่านเริ่มที่จะ ยอมรับสภาพความเป็นจริงของชีวิตได้ในระดับหนึ่งนะครับไพ่มันสัมพันธ์กันนะครับได้ศึกษาธรรมะได้ผ่านประสบการณ์เจ็บปวดนะครับ ท่านก็ได้ผ่านประสบการณ์เจ็บปวดมานะครับท่านก็เริ่มที่จะเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะครับสำหรับบางท่านนะครับสำหรับบางท่านนะครับแล้วก็เมื่อท่านเข้าใจชีวิตนะครับที่จริงท่าน มีคนที่คอยอยู่นะครับสำหรับท่านที่ยังโสดนะครับ ท่านหันหลังให้แต่จริงๆคนที่อยู่ข้างหลังของท่านเนี่ยมีคนที่เพียบพร้อมมากอยู่นะครับเป็นถึง King of Pentacles เลยนะครับเป็นราชาเหรียญเลยเนี่ยถ้าท่านหันมามองนะครับสองถ้วยข้างหลังเนี่ยครับที่เป็นราชาเหรียญนั่งอยู่เนี่ยครับ สำหรับบางท่านเนี่ยเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจเป็นเสี่ยเป็นเศรษฐีเป็น คนมีอันจะกินนะครับมีความพร้อมคอยท่านอยู่นะครับขอเพียงแค่ท่านหันมามองนะครับ เศรษฐีนะครับที่เป็นนักธุรกิจมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านบางท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านก็มีความพร้อมในเรื่องของฐานะการเงินนะครับ ลองสังเกตดูนะครับสำหรับบางท่านเนี่ยผู้ชายที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจนะครับ ที่อยู่ข้างๆตัวท่านนะครับ เขาก็ ถ้าท่านหันมามองก็อาจจะ แต่ว่าอายุอาจจะแตกต่างกับท่านนะครับเพราะว่าไพ่ราชาไพ่คิงนี้อายุอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านหันมามองเนี่ยท่านอาจจะได้เจอคู่ที่มีความพร้อมนะครับ แล้วก็ เข้าใจว่านะครับ ท่านจะได้พบรักใน3เดือนนี้นะครับ แล้วรักนี้อาจจะพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานได้เลยนะครับ ท่านอาจจะได้เจอ working woman ก็ได้นะครับสำหรับผู้ชายนะครับท่านอาจจะได้เจอผู้หญิงที่เก่งมีความพร้อมมีความสามารถทั้งด้าน งานนอกบ้านงานในบ้านนะครับแล้วก็ขึ้นไพ่สามถ้วยมาประกบอีกนะครับท่านอาจจะได้ แต่งงานเลยนะครับ แต่ท่านต้องปลงให้ได้ก่อนนะครับท่านต้องไปให้ถึง ไพ่ใบนี้นะครับไพ่ The World นะครับท่านต้องรับสภาพให้ได้มีความสุขกับปัจจุบันให้ได้นะครับ แล้วท่านก็จะได้มีความรักที่สมหวังนะครับ แต่ ไพ่ใบนี้นะครับใบนี้ มีโอกาสพัฒนาไปถึงแต่งงานได้ใบนี้เป็นความรักที่สมหวังเหมือนกันแต่ว่า อาจจะไม่จำเป็นต้องแต่งงานก็อยู่กินกันได้อย่างมีความสุขนะครับไพ่ The World นะครับอาจเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะครับ คือตอนนี้ท่านมีตัวเลือกเยอะแยะอยู่ข้างกายท่านนะครับแต่ว่าท่านก็ยัง ทำใจไม่ค่อยได้ยังปลงไม่ค่อยได้แต่ก็ยังดีนะครับท่านได้ไพ่ The Hierophant นะครับสำหรับบางท่านที่เจ็บปวดมากๆนะครับผิดหวังความรักเจ็บปวดมากๆนะครับ ผิดหวังความรักเจ็บปวดมากๆเนี่ยท่านมีไพ่พระสังฆราชขึ้นนะครับยังไงยังไงเนี่ยท่านก็น่าจะเอาตัวรอดได้นะครับเพราะว่าท่าน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะครับ มีผู้ที่เป็น ปราชญ์เป็นผู้ทรงภูมิเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับคอยเป็น ขวัญและกำลังใจเป็นคอยชี้แนะชี้นำทางให้ท่านอยู่นะครับ หวังว่าท่านจะก้าวผ่าน ความผิดหวังในอดีตนี้ได้โดยเร็วนะครับแล้วก็การที่ท่านเป็นคน ไม่พึงพอใจในสิ่งที่มีนะครับคือคล้ายๆเหมือนกับว่า เป็นท่านเป็นคนช่างเลือกเป็นอะไรแบบนี้ครับก็อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคในการที่จะ ได้ ทำความเข้าใจกับคนที่อยู่รายล้อมท่านนะครับอาจจะเป็นความรักที่รอท่านอยู่ แต่ว่าไพ่หมายเลข7ขึ้นเนี่ยครับ เป็นไพ่ที่ต้องต่อสู้แข่งขันเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า อยู่ๆแล้วมี ใส่พานมาให้นะครับ มันก็ต้องดิ้นรนนิดหนึ่งนะครับถ้าอยากได้ความรักที่ดีนะครับก็ต้องต่อสู้ทุ่มเทนิดหนึ่งแต่ว่าท่านก็จะได้เอาชนะได้นะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่สื่อถึงชัยชนะแต่ว่าต้องต่อสู้แข่งขันนะครับ ก็สำหรับคนโสดนะครับ หวังว่าจะก้าว ผ่าน ความกลัวความไม่แน่ใจหรือว่าก้าวผ่านความลังเลสงสัยนะครับไปได้นะครับสำหรับท่านที่ยังโสดท่านที่เกิดราศีพิจิกนะครับสำหรับ3เดือน ก็หมอก็ภาวนาให้ท่านโชคดีนะครับแต่ยังไงท่านก็โชคดีอยู่แล้วครับท่านมีไพ่พระสังฆราชคอยเป็นไพ่คุ้มครองอยู่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจหรือ มี ผู้ใหญ่คอยดลใจนะครับหรือมี องค์ความรู้จากตำรับตำราธรรมะหนังสือธรรมะหนังสือข้อคิดดีๆนะครับหรือว่าได้ฟังเทปฟังธรรมดีๆนะครับแล้วท่านก็จะผ่านความเจ็บปวดนี้ไปได้นะครับความผิดหวังล้มเหลวความอกหักในเรื่องของความรักไปได้สำหรับท่านที่ยังโสดนะครับ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะครับท่านที่มีครอบครัวแล้วก็อาจจะมีปัญหาใน3เดือนนี้อาจจะมาถึงขั้น เลิกลา ร้างได้เลยนะครับ อกหักผิดหวังความรักถึงขั้นเลิก ราหย่าร้างได้เลยนะครับแต่ว่า เมื่อท่านผ่านจุดนี้ไปได้นะครับท่านก็จะเข้าใจชีวิตนะครับท่านรับสภาพมันได้ท่านก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับ อาจจะได้ไปพักผ่อนหรือไปอยู่ต่างประเทศเลยสำหรับบางท่านนะครับแล้วก็ ท่านอาจจะได้เจอรักใหม่นะครับ รักใหม่นะครับสำหรับท่านที่มีคู่แล้วนะครับสำหรับบางท่านที่มีปัญหานะครับท่านที่ไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรนะครับก็มีความสุขดีนะครับ ได้เฉลิมฉลองมีความสุขดีมีลูกได้ด้วยนะครับไพ่ใบนี้นะครับมีลูกได้ด้วยไพ่ The World นะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับเป็นไพ่ของความสำเร็จความสุขความ สมหวังสมปรารถนานะครับสำหรับบางท่านที่อยากมีลูกก็มีโอกาสนะครับที่จะมีลูกนะครับ แล้วก็ ท่านก็อาจจะได้ที่พึ่งดีนะครับสำหรับท่านที่มีคู่แล้วแล้วก็เจอปัญหาอกหักความรัก เป็นคนที่โชคดีนะครับได้เจอธรรมะได้เจอทางออกได้เจอทางแก้ไขที่เป็นทางที่ถูกต้องนะครับก็คือ ธรรมะไม่ใช่จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับท่านที่มีปัญหานะครับมีความทุกข์ใจนะครับท่าน มีพระดีๆเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระไพศาลวิสาโลนี้ผมก็ฟังประจำนะหมอฟังประจำนะครับท่านเทศทุกวันนะครับเทปใน YouTube ของท่านออกทุกวันนะครับท่านวอท่านพระไพศาลนะครับหลวงปู่สายวัดป่าก็เยอะแยะเลยนะครับฟังแล้วมีความสุขนะครับหลวงปู่เหรียญหลวงปู่ช้านะครับ ใครที่มีความทุกข์ใจเรื่องความรักนะครับก็ลองไปฟังใน YouTube ดูนะครับฝึกนั่งสมาธินะครับ แล้วท่านก็จะทำจิตใจรับสภาพได้เร็วขึ้นนะครับท่านก็จะปลงได้เร็วขึ้นนะครับจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับรักดีๆรอท่านอยู่นะครับ3ถ้วย คนที่มีความพร้อมเรื่องฐานะ เป็นเศรษฐีนะครับเป็นคนมีอันจะกินนะครับหรือว่าถ้าเป็นผู้ชายมีผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงเก่งมีความสามารถ working woman นะครับอยู่รายล้อมรอบตัวท่านอยู่นะครับก็ พยายามนะครับรับสภาพให้ได้นะครับ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปให้ได้นะครับก้าวข้ามความทุกข์ไปให้ได้นะครับสำหรับบางท่านนะครับไม่ใช่ว่าเป็นทุกท่านนะครับสำหรับบางท่านที่แบบทุกข์หนักมากนะครับหมอก็เข้าใจนะครับ10ดาบนี้ทุกข์หนักมากนะครับแล้วท่านก็ยังทำใจไม่ได้นะครับถ้ามันขึ้นไพ่5ถ้วยนี่แสดงว่าท่านยังทำใจไม่ได้นะครับแต่เป็นโชคดีของท่านนะครับที่หมอเป็นตัวแทนจับไพ่ขึ้นมาแล้วได้ไพ่พระสังฆราชนะครับท่านจะมีที่ปรึกษาที่ดีนะครับทางออกที่รอท่านอยู่เป็นทางออกที่ถูกต้องแล้วนะครับไม่ใช่ไปกินเหล้า ดื่มเหล้าแก้ปัญหานะครับท่านมุ่งเข้าหาธรรมะเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ ท่านก็จะ มีกำลังใจนะครับกว่าควันปัญหาอุปสรรคไปได้นะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ ก็ <coughs> สำหรับคนโสดหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วนะครับก็หนักหนาอยู่พอสมควรนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีพิจิกนะครับ3เดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับ แต่ว่าในดีมีเสียในเสียมีดีนะครับไพ่ที่ดีที่ให้คุณมากๆคือพระสังฆราชหรือเวอร์ขึ้นนะครับ แม้แต่คิงเหรียญก็ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ท่านขึ้น10ดาบก็จริงนะครับ9ไม้เท้า ขึ้น4ถ้วยนะครับมันก็5ถ้วยเนี่ยมันก็เป็นความทุกข์แต่ว่ามันก็มีทางออกคอยรอท่านอยู่นะครับขอให้ท่านก้าวผ่านให้ได้เร็วและท่านจะได้เจอรักแท้นะครับ ก็หมอก็ฝากช่องหมอเสรียิปซีพยากรณ์ไว้ด้วยนะครับฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้เผยแพร่ไปในวงกว้างแล้วก็สิ่งที่หมอนำเสนอจะได้มีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ได้เอาประสบการณ์ได้เอาองค์ความรู้ที่หมอศึกษาเล่าเรียนมานะครับจากประสบการณ์จริงในชีวิตจาก การศึกษา ในตำราจากการศึกษาในงานที่ครูบาอาจารย์สอนมานะครับก็จะได้มีประโยชน์กับท่านนะครับแล้วก็คนอื่นๆที่ได้รับการ แชร์ไปจากท่านอีกทีหนึ่งนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ